สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในสวนเนาะ ทิพย์ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเดินหาเลาะดูเห็ดนะคะ หลังจากที่เราหาเห็ดเสร็จแล้ว เราก็จะไปหาหอยแครงกินกัน เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ ดอกไม้สวยสวย ดูสิ สวยเนาะ ไปกันเลยค่ะ ไป ไปแล้ว เขาไปแล้ว มามามา ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ หาเห็ดไม่มีเห็ดสักดอกเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าป่าชุ่มชื้นมากเลยนะคะ คิดว่ามันต้องมีแหละค่ะ แต่ว่าเราหาไม่เจอเฉยๆเนาะ แต่เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือซะว่าเราได้ออกมาเดินออกกำลังกายเนาะ เดี๋ยวเราจะ เราจะออกมานะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาหอยแครงกันค่ะ ไปกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทะเลกันเลยเนาะ ไปค่ะ มาถึงบ้านแล้วค่ะ Now we home. มาดูกันนะคะว่าเราได้เยอะแค่ไหน <laughs> Oh, this what we got today. A lot of shellfish. Look. หอยแครงที่เราได้มานะคะ ดูสิ เราเก็บมาไม่เยอะนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ Remember, in here the law, we can't take the shellfish more than one hundred fifty per person. อุ๊บ นี่เลยค่ะ หอยแครงที่เราได้มา ทิพย์ก็จะเอาค้างคืนไว้เนาะสักไม่ใช่ไม่ค้างคืนหรอกเนาะค้างไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวมาลองลวกกินนะคะดูสิ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ เราก็หาเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ ตัวเล็กเราก็ไม่เอาเนาะนี่แหละค่ะหอยแครงที่เราได้มาวันนี้ เยอะไหม มันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วทิปก็ได้ปิดเสียงเนาะเพราะว่าเปิดเสียงไม่ได้มันลมแรง เราเราต้องล้วงมือเข้าไปใต้ดินนะคะ มันจะอยู่ใต้ดินเยอะมากๆเลยค่ะ ดูสิ เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะทิปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปลองกินกันยำๆ